สวัสดีค่ะ มาพบ
ก็ช่าง
กระต่าย
ก็ได้บริค่ะ และ
ค่ะวันนี้น้ำขิงอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่นาค่ะ
มาทำอะไรคะ
เอาหอยค่ะ
อะไรนะคะ
อร่อยค่ะ
เอาหอยไปทำอะไรคะ
ต้มกุกค่ะ
เอาไปทำอะไรนะคะ
ไว้ชูค่ะ
เอาไปต้มค่ะ
แอปเปิ้ลค่ะ
กินกับส้มตำนะคะ
แล้วก็ชอบจำค่ะ
ไหนบ่อหอยน้ำขิงเดินไปดูสิคะ
นี่เลยค่ะ
หอยเยอะไหม
เห็นไหม
หอยเยอะไหมคะ
ชอบปะคะ
หอยน้ำขิงเยอะไหม น้ำขิงจะลงเก็บไหม
อืม
ใครจะลงเก็บ
แม่
โอ้ย พรุ่งนี้หนูจะทำคลิปทำส้มตำนะคะ
โดนคอ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
น้องน้ำอิงล่ะคะ น้ำอิงมาทำอะไรคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ น้องอิงมาทำอะไรคะ เก็บหอยไหม เก็บหอยไหมน้ำขิงอะ ลมแรงมากเลยค่ะ หนาวไหมคะ อย่าลงไปนะ ลงไปนะ
เห็นหอยแล้วครับแม่
จ้า มาเก็บหอยกับน้ำขิงนะคะ
โอเคค่ะนี่เลยค่ะ
กินขนมก่อนใช่ไหมคะ ค่อยเก็บ
อืออันตรงนี้
มาแบ่งกันนะคะ
นี่ค่ะที่เขาแต่เสา กินพืช
ไดโนเสาร์กินพืช ไดโนเสาร์สีอะไร
แต่เสาสีฟ้า
โอเคค่ะ
มีหางด้วยแม่
เอาบายบายก่อน
มีหาง แม่มีหางด้วย
ไม่มีหางค่ะ เดี๋ยวน้ำขิงไปเก็บหอยก่อนนะคะ
จริงๆขนมขนมก่อนนะคะ
ไปกินขนมก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยจะไปเก็บหอยนะคะ โอเคไหมคะ นี่